บ้านสวนภูวรินทร์เรามาดูกันซิว่ามีอะไรชิคๆชิลๆบ้าง มาถึงโฮมสเตย์ของบ้านสวนภูวรินทร์แล้ว เขามีผลไม้ตามฤดูกาลให้เรามาต้อนรับเราด้วยนะคะ แถมมีหมวกให้เราไว้ใช้ทำกิจกรรมด้วยค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมของบ้านสวนภูวรินทร์ก็คือการชมนาบัว และเราก็เก็บดอกบัวไปไหว้พระกันค่ะ นะคะก็ยังมีบัวสายซึ่งสามารถทำไปนำไปปรุงอาหาร แล้วก็ยังมีผักอื่นๆของบ้านสวนภูวรินทร์เราไปดูกันเถอะค่ะ แปลงหน่อไม้ฝรั่ง อวบมากเลยค่ะ บริเวณนี้ก็มีอัญชันผักเชียงดา แล้วก็ผักกูดค่ะ นี่กระเจียวหวานชะเอมเถาแล้วก็ดอกขจรค่ะ ถั่วลิสงผักบุ้ง บวบและก็แตงกวาค่ะ บวบหอมและก็ถั่วฝักยาวค่ะ อินทรีย์อินทรีย์กินได้ แปลงนี้เป็นมันญี่ปุ่น แถมยังมีเลมอนด้วยนะคะ เลมอนด่างอยู่ฝั่งโน้นค่ะ แกะจากถุงห่อ เอามากินได้เลยจ้า ฝรั่ง ที่นี่เขามีที่พักแบบโฮมสเตย์ด้วย เราแอบเข้ามาดูบรรยากาศโฮมสเตย์กันดีกว่าค่ะ บรรยากาศห้องพัก วิวนอกหน้าต่าง น่านอนมากๆเลยค่ะ มุมรับแขกของบ้านนี้ อ่านหนังสือเพลินๆก็ดีค่ะ เราไปชมวิวข้างบนกันค่ะ วิวดีจังเลยค่ะ มีภูเขาและนาบัวด้วย ที่บ้านสวนภูวรินทร์เราก็เห็นความเรียบง่าย และใช้ประโยชน์ได้จริง